สุขศึกษาและพละศึกษา
สวัสดีครับพบกันอีกนะครับกับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมนะครับการผ่อนคลายนะครับให้นักเรียนได้ปฏิบัติกันนะครับง่ายๆนะครับโดยสภาวะความรู้สึกทางด้าน สีหน้าและร่างกายนะครับ โดยกิจกรรมของเรานะครับก็จะมีบ่งบอกถึงความรู้สึกที่เราแสดงออกมานะครับให้กับคนอื่นได้รับทราบนะครับผู้อื่นที่เห็นเรานะครับก็จะรู้สึกและปฏิบัติกับเราได้ถูกต้องนะครับว่าเรามีความรู้สึกอารมณ์ตอนนั้นแบบไหนนะครับโดยมีกิจกรรมนะครับให้ทำนะครับสองรูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบที่หนึ่งก็คือการแสดงลักษณะทางสีหน้าออกมานะครับก็จะมีตัวอย่างให้ทำนะครับแล้วก็แบบที่สองทางด้านร่างกายนะครับก็จะมีแบบกิจกรรมให้ทำนะรับชมคลิปได้เลยนะครับ
แบบที่หนึ่งความรู้สึกแสดงทางสีหน้า ยิ้มดีใจ หัวเราะ โกรธโมโห เสียใจร้องไห้ แบบที่สองแสดงความรู้สึกทางร่างกาย ความรู้สึกร้อน ความรู้สึกเย็นสบาย ความรู้สึกหนาว ความรู้สึกกลัวตกใจ กิจกรรมป หนึ่ง ป สอง ป สาม
ครับก็ฝากนักเรียนนะครับสำหรับกิจกรรมท้ายบทนะครับก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ไปปฏิบัตินะครับ แสดงลักษณะทางสีหน้านะครับสีหน้าก็คือมีหัวเราะดีใจเสียใจร้องไห้นะครับก็สำหรับ ในช่วงชั้นที่หนึ่งก็คือป หนึ่ง ป สอง ป สามนะครับให้นักเรียนไปแสดงนะครับลักษณะสีหน้ามาคนละสักหนึ่งสองสามท่าแล้วแต่นักเรียนนะครับที่ทำได้นะครับก็ฝากไว้สำหรับป หนึ่ง ป สอง ป สามนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับให้ทำสีหน้าท่าทางมาฝากคุณครูนะครับ
กิจกรรมป สี่ ป ห้าปหก
ก็สำหรับชั้นป สี่ ห้า หก นะครับครูก็ฝากงานเป็นกิจกรรมนะครับที่สามนะครับที่นักเรียนทำนะครับในการ แสดงอารมณ์ความรู้สึกนะครับทางด้านร่างกายที่ครูทำให้ดูในวิดีโอไปแล้วนะครับให้นักเรียนไปฝึก หรือไปแสดงนะครับแล้วถ่ายวิดีโอมาหนึ่งท่านะครับ ลงใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อให้ครูดูว่า นักเรียนแต่ละคนมีความรู้สึกในการแสดงอารมณ์ทางด้านร่างกายเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวครูจะเข้าไปดูนะครับโอเคครับ ครับหมวดสุขศึกษาและพละศึกษานะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆฝากนักเรียนนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ต้อง ขอตัวไปก่อนครับ ครับ
เบื้องหลัง
เบื้องหลังครับดูครับร้อนนะครับ แต่ที่จริงไม่น่าจะร้อนน่าจะหนาวนะครับ อันนี้คือเบื้องหลัง เบื้องหลังการถ่ายทำว่าอากาศร้อนเป็นไงนะ <laughs> เล่นไปเอาน้ำรดตัวนะครับ